การแสดงเมื่อสักครู่นะเจ้าเป็นการแสดงขบวนฟ้อนไทยลื้อเพลงหอมฮักนะเจ้า เป็นการแสดงฟ้อนรำของชาวไทยลื้อเรื่องของความรักของวัยหนุ่มสาว เป็นการฟ้อนไทยลื้อที่สืบทอดกันมาจากอดีตจนถึงปัจจุบันเจ้า เสื้อเป็นเสื้อสีขาวแขนยาว ปักลวดลายด้วยเหลื่อม และผ้าซิ่นเป็นผ้าฝ้าย ทอลวดลายที่เรียกว่าลายน้ำไหล เป็นศิลปะการทอผ้า แบบไทยลื้อ ในหลายชุมชนของอำเภอพาน ซึ่งสร้างความประทับใจความชื่นชอบ และสร้างความสนุกสนานความสามัคคีในหมู่คณะอีกด้วยนะเจ้า
ครับผ่านไปแล้วนะครับขบวน
ครับเอ่อขบวนตีแสดงจบไปนะครับก็เป็นขบวนฟ้อนไทยลือนะครับก็ใจเพลงห้อมฮักนะครับเป็นการแสดงฟ้อนลำของเจ้าไทยลือตีแสดงถึงความรักของหนุ่มสาวนะครับ เป็นการฟ้อนไทยลือตีสืบสาน กันจากปะเก่าถึงมะเดียวนะครับเสือเป็นเสือขาวแขนยาวนะครับปักลายเหลือง แล้วก็ผ้าสิ้นเป็นผ้าฝ้ายนะครับ ก็ลวดลายที่ห้องว่าลายน้ำไหลเป็นศิลปะการทอผ้าแบบไทยลือในหลายที่ของอำเภอพานที่สร้างความประทับใจความชื่นชอบแล้วก็สร้างความสนุกสนาน
ครับในขบวนนะครับก็
ความสามัคคีในหมู่คณะนะครับ
มีทั้ง
เจ้าขบวนด้านหลังนะเจ้าก็เป็นขบวนพ่อพันธุ์ป่านิน
เครื่องนะครับ เครื่องแห่นะครับพร้อมทั้ง
แม่พันธุ์ป่านินลูกพันธุ์ป่านินนะเจ้า
เป็นสร้างเป็นอนุสาวรีย์นะครับของพ่อขุนนะครับ
เป็นการนำขยะประเภทกระดาษทุกชนิด
น่าจะทำมาจาก
ทั้งกระดาษสีกระดาษขาวดำ
ไม้ไผ่นะครับจากการสานนะครับ
ขยะเหลือใช้
ของอำเภอพานเองก็
ของพี่น้องชาวอำเภอพานนำมารวมกันสร้างเป็นศิลปะ
มีการ จักสานนะครับจักสานเกี่ยวกับไม้ไผ่นะครับ
แบบเปเปอร์มาเช่
หลายกลุ่มในกลุ่มอาชีพนะครับของอำเภอพานนะครับ
ของพ่อพันธุ์ป่านินแม่พันธุ์ป่านินลูกพันธุ์ป่านินจากศิลปินที่มีชื่อเสียงของอำเภอพาน
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขบวนของอำเภอพานนะคะนำโดยท่านนายอำเภอและท่านนายก
สร้างขยะให้มีคุณค่า สร้างขยะให้เป็นศิลปะ
กิ่งกาชาดอำเภอพาน
สร้างขยะให้เป็นประติมากรรม และสร้างขยะให้เป็นสิ่งหลอมรวมของพี่น้องชาวอำเภอพานอีกด้วยเจ้า การนำมาแปะและปั้นเป็นรูปป่านิลซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของป่านิลอำเภอพานเจ้า
ครับเอ่อขบวนลำดับในที่สิบสามนะครับเป็นขบวนของการ
แหมไม่เอารถเอา
นำ
ปานิน
เอาง่ายเหลือเกินเอาเอาเต็นท์เนี่ยเราเนี่ยแหละ
โดยนายอำเภอพานนะครับท่านกิติชัยดรุณนะครับ
ลูกปลานิน เป็นการเอาขยะนะครับมาเป็นกระดาษ
พร้อมทั้งท่านปลัดอาวุโสนะครับ ท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับ
ตัวอย่างนะครับ กระดาษสีกระดาษขาวดำ
ท่านท้องที่ท้องถิ่นนะครับของอำเภอพานนะครับ
ขยะที่เหลือใจนะครับของพี่น้องอำเภอพาน
ได้เดินร่วมขบวนนะครับ
นำมาสร้างศิลปะนะครับที่ห้องว่า เปเปอร์มาแก้วนะครับ ของพ่อปลานิ่นแม่ปลานิ่นแล้วก็ลูกปลา ก็แปลงโดยศิลปินที่มีชื่อในอำเภอพาน
ในส่วนของอำเภอพานนะครับก็มีองค์การบริหารส่วนตำบลดอยงามนะครับ วันนี้ก็ได้จัดขบวนแห่นะครับ
ขยะ ขยะหัวเป็นประติมากรรมแล้วก็สร้างขยะ
เป็น
สิ่งที่หล่อหลอมจิตใจของเจ้าอำเภอพานนะครับ
การแสดง น่าจะเป็นพืชผักสวนครัวนะครับอ่าแล้วก็มีตัวแทนในการแต่งชุดนะครับ
มาแปะมาฝัง มาเป็นลูกปลานิ่นเป็นสัญลักษณ์ของปลานิ่นที่เป็น
แสดงถึงศิลปะวัฒนธรรมล้านนานะครับ
ปลาที่ขึ้นชื่อของอำเภอพานนะครับ
ค่ะน่าจะแสดงออกนะคะถึงจุดเด่นของอำเภอพานนะคะได้แก่
เจ้า ป่าขึ้นชื่อของอำเภอพานนะเจ้า
ข้าวสารนะคะที่
มาถึงอำเภอพานต้องนึกถึงป่านิล
เป็นจุดเด่นของอำเภอนะคะ แล้วก็พร้อมๆด้วย
สินค้าขึ้นสู่ขึ้นซาวของอำเภอพาน
พืชผักต่างๆนะคะอำเภอพานนะคะ
เป็นป่าสร้างรายได้
ถือว่าเป็นอำเภอที่มีความอุดมสมบูรณ์นะคะในการทำเกษตรกรรมแล้วก็ประมงค่ะ
อาชีพกับพี่น้องชาวอำเภอพาน โด่งดังไปทั่วประเทศเจ้า รสชาติของป่านิลอร่อยบ่เหมือนไผและความอุดมสมบูรณ์ของแหล่งน้ำทั้งแม่น้ำลาว แม่น้ำซ่าน แม่น้ำสำคัญของอำเภอพานทั้งทางทิศเหนือและทางทิศใต้ที่หล่อเลี้ยงการมีน้ำในการประกอบอาชีพ
ครับขณะนี้นะครับ
การเลี้ยงป่านิลมาโดยทั้งปี
ขบวนแห่ของอำเภอพานนะครับมาถึงหน้าจุดประรำพิธีนะครับ
และยังส่งเสริม ป่านิล
ก็จะมีทางคณะกรรมการตัดสินที่กำลังให้คะแนนนะครับของขบวนแห่แต่ละอำเภออยู่นะครับ
และส่งเสริมอาชีพการเลี้ยง
และที่สำคัญนะครับทางวันนี้เองนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ
เจ้า
ได้มา
ครับเอ่อปลา
เยี่ยมชมให้กำลังใจนะครับ
พูดถึงปลาก็ต้อง
ค่ะ
ของขบวนแห่ทุกอำเภอนะครับ
ปลานิ่นนะครับอำเภอพาน
ค่ะ
เป็นสินค้าขึ้นชื่อของอำเภอนะครับ ก็ปลาสร้างรายได้แล้วก็สร้างอาชีพให้พี่น้องชาวบ้านนะครับโด่งดังไปทั่วประเทศปลานี่มีรส รสอร่อยนะครับของเมืองไทย แล้วก็มีความสมบูรณ์ของแหล่งน้ำมีแหล่งน้ำอ้าวแหล่งน้ำต่างๆครับ
ครับสำหรับคณะกรรมการตัดสินการประกวดขบวนแห่ของอำเภอนะครับในวันนี้นะครับ ก็จะมีท่านปลัดจังหวัดเป็นประธานกรรมการนะครับท่านผู้แทนจากวัฒนธรรมนะครับ ท่านผู้แทนจากพัฒนาการ ท่านผู้แทนจากประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดเชียงรายครับ นายกสมาคมขัวศิลปะจังหวัดเชียงราย ผู้แทนมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับ ที่ได้ให้เกียรติวันนี้มาเป็นกรรมการในการให้คะแนนขบวนแห่นะครับ และที่สำคัญวันนี้นะครับ ต้องขอขอบพระคุณนะครับทางสื่อมวลชนนะครับ ทุกแขนงทุกช่องนะครับ ที่ได้มาร่วมในการประชาสัมพันธ์นะครับ กิจกรรมพิธีงาน พ่อขุนเม็งรายมหาราช และงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในครั้งนี้นะครับ
เอาอยู่ตรงไหนอำเภอไหน ตรงข้ามตรงข้าม ความเดียวกันเลยที่กลางก็ ตรงข้ามเลย โอ้โหตรงข้ามเลย แล้ว ว่าว่าออกจากสู้แบบนี้เดินได้ ได้ไอ้คนได้ไปนี่นะ อ๋อ
เดินขยับขบวนขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับ ขยับขึ้นมาเลยนะครับ ของดีนะครับที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของอำเภอพานนะก็คือเป็นเรื่องของการ เลี้ยงปลานิลนะครับ การที่ส่งเสริมการเลี้ยงปลานิลนะครับ ถ้าไปที่เมืองพานก็จะได้เห็นนะครับ มีหลังจุดเป็นแลนด์มาร์คในการสร้างนะครับปลานิลให้การเลี้ยงการทำอาหารนะครับ ของอำเภอพานนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของริ้วขบวนของ อำเภอพานนะครับ ที่ได้ทำการร่วม ขบวนของอำเภอพานงานพ่อขุนเม็งรายมหาราช ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในปีนี้นะครับ ซึ่งการแสดงร่ายรำนะครับศิลปะแม่ไม้มวยไทยของ น้องๆเยาวชนโรงเรียนองค์การบริหารส่วนตำบลดอยงาม อำเภอพานครับกุลาครับ
ค่ะ เป็นการแสดงชุดศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะคะ นำแสดงโดยน้องๆจากโรงเรียนองค์การบริหารส่วนตำบลดอยงามนะคะ มีจำนวนแสดงนะคะจำนวน สิบแปด คน แยกเป็นชาย หญิง เก้า คน ฝึกสอนโดยคุณครูปฏิภาณพรหมกัน คุณครูปิยราชตาสายผอ.ดิเรกวันมี และท่านนายกสุพิษสมยาราช
ซึ่งเป็นผู้ในการของการฝึกนักมวยในครั้งนี้นะครับ เพราะว่าตำบลดอยงามก็เป็นตำบลหนึ่งของ